ในการที่จะทำดียิ่งไปกว่านั้นศาสนาสั่งใช้และบางครั้งถือเป็นข้อบังคับ ในบางกรณีนะครับที่จะต้องมีการปฏิบัติดีกับเขา สิทธิมุสลิมจะละเมิดกับมุสลิมไม่ได้หลักเดิมๆนะครับกับคนต่างศาสนิกชนิดนี้ก็จะต้องได้รับเหมือนกัน คือถ้าเราบอกว่าบ้านมุสลิม เราจะไปขโมยไม่ได้ ถามว่าบ้านต่างศาสนิกขโมยได้ไหมก็ไม่ได้เหมือนกัน นะครับก็ไม่ได้เหมือนกันนี่คือหลักโดยทั่วๆไป นะครับฉะนั้นไม่อยากจะให้ซีเรียสกับคำว่ากาเฟร นะครับจนถึงขนาดว่าต่อไปนี้จะพูดกันไม่ได้แล้ว ผมเข้าใจว่าคนต่างศาสนิกเนี่ยยังไม่เท่าไหร่หรอกแต่ที่เป็นปัญหาคือ แขกกันเอง แขกเองนี่มีปัญหาก่อนเพื่อนทุกเรื่องแหละ นะครับ คือต้องการเขาเรียกต้องการได้คะแนนเสียงไง ก็เลยพยายามจะเข้ามาบิดหลักการศาสนาเพื่อจะเอาใจคนนอกคนนอกในบางทีเขาไม่กล้ามาก้าวก่ายกับคำศัพท์ทางศาสนา หรือวิชาการของเราหรอกไอ้ของเรากันเองแหละจะไปบิด อ่า อย่างเช่น บางทีเวลาต่างศาสนิกถามมุสลิมที่ร่วมงานอยู่ในสถานที่ราชการเออนี่งานนี้มีเสียงดนตรีนะมุสลิมร่วมได้ไหมมุสลิมมันตอบว่าร่วมไม่ได้เขาจบ อ่างั้นไม่ยุ่งไม่เป็นไร แต่ที่เป็นปัญหานี่คือแขกพี่น้อง แขกเองนี่แหละ พอเขาสาว่าจะไม่ยุ่งแล้วอ่ะมุสลิมยุ่งไม่ได้ไม่เป็นไรเอ้ยยุ่งได้มุสลิมไม่มีปัญหาเพลงใครบอกว่าบาปไอ้ที่บอกว่าบาปในพวกวะฮาบีพวกสุดโต่งเนี่ยก็มันอยู่กันอย่างนี้ ฉะนั้นเนี่ยแขกกันเองนี่ต้องแก้กันเยอะเหมือนกัน นะครับ แขกกันเองนี่มีปัญหากันเยอะ หลักการศาสนานี่บางทีคนต่างศาสนิกเขาไม่ได้ก้าวไกลแล้วนะ แขกกันเองนี่แหละ นี่ผมได้รับคำถามมาสดๆร้อนๆพี่น้อง วันสำคัญของประเทศเนี่ยบางทีมันต้องมีพิธีกรรมบางอย่าง ที่มุสลิมร่วมไม่ได้ แล้วเจ้านายในงานเนี่ยบางทีเขาก็ถามมาก่อนว่ามุสลิมร่วมตรงไหนได้บ้าง นะครับ แล้วเวลามุสลิมตอบไปว่าเราร่วมไม่ได้นะจะไปยืนทำพิธีแบบนี้ไม่ได้นะอ่ะเขาก็ ไม่มีปัญหา คนมีปัญหาก็ปล่อยเข้าไปแต่โดยทั่วๆไปเขาก็ไม่มีปัญหากับเราอยู่แล้ว นะครับ อ่าเราเราเราร่วมไม่ได้ก็จบ ผมเคยยกตัวอย่างเปรียบเทียบไง ถ้าพระสงฆ์ยังมีกฎเกณฑ์กับชาวพุทธด้วยกันกันเอง พี่น้องเข้าใจไหม พระสงฆ์นี่ยังมีกฎเกณฑ์กับพุทธศาสนิกชนด้วยกันกันเองว่าอะไรได้อะไรไม่ได้เป็นกฎเฉพาะของเขามุสลิมนี่ยิ่งกว่าเพราะเราคนละศาสนาครับ เคยไปนั่งชี้แจงเรื่องทำไมอิสลามรับน้องไม่ได้ก็ถามกับสั้นๆว่าพระที่มาเรียนในมหาลัยร่วมพิธีรับน้องได้ไหม ทุกวันนี้มันมีพระไปเรียนในมหาลัยเยอะ พระสงฆ์ที่ไปเรียนในมหาลัยนี่ร่วมพิธีรับน้องได้ไหม ก็ถ้าท่านบอกว่าร่วมไม่ได้เพราะพระมีกฎของพระเราคนละศาสนาย่อมยิ่งกว่าเพราะมุสลิมไม่มีนักบวชทุกคนอยู่ในกฎเท่ากันหมดพูดกันก็ได้ง่ายทุกคนต้องปฏิบัติในธรรมะ เบื้องหน้าพระเป็นเจ้าเท่ากันหมด มุสลิมย่อมยิ่งกว่าก็จบรู้เรื่องแต่ที่เป็นปัญหาบางทีเนี่ยแขกไม่ต้อง ฉะนั้นที่ต้องมานั่งชี้แจงเรื่องกาเฟตมีกี่ชนิดเนี่ยจริงๆไม่ใช่แขกกันเองเลยมีปัญหา นะครับนี่นี่นี่แนวคิดวะฮาบีถ้ามาอีกอะไรก็เรียกคนกาเฟตกาเฟตเพราะอะไรโยมจะชนิดขนาดกับมุสลิมด้วยกันยังเรียกกาเฟต